นุ่มนิ่มนุ่น อุ้มเอิ่ม <laughs> อุ้มลุ่มโอ้ยแม่นอีหลี <laughs>
บ้านหน่อยๆจอยๆนี่ก็ตะบุกกัน
เนี่ยไทยเอาสมอกัน แม่คือเพ่งคักเพ่งแน่แต่มันมีอิหยังในถ้วยอันนี้
แล้วกินยากยากแล้วว่าแล้ว
ว่า ผู้เฒ่ากินข้าวบ่แซ่บบ่
กินยาก อาศัยแขวเพิ่นมันตำนี่ล่ะ
โอ้ เอาเพิ่นบ่มีอั่นก๋วยเตี๋ยวบดบ่ฮึ มีเครื่องบดบ่แม่ ผู้เฒ่าเพิ่นกินยากนี่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวบดแหม <laughs> เอ้าแม่นอยู่บ่ครับลูกชิ้นลูกเดียวหนึ่ง
กินไปแล้วหลายลูกแล้ว
ผมเคยอั่น ไปกินนำ กู้ชีพจ่งไว้เด้จ่งก๋วยเตี๋ยวไว้โอ้จ่งลูกชิ้นไว้นี่สิกินบั้งท้ายปวดเหี่ยวบัดนี้เลยเข้าไปเหี่ยวกลับมาเขาเก็บซ้ำ เก็บถ้วยบ่ได้กินซ้ำโอ้ยเสียดายเด้จังว่า เอาก๋วยเตี๋ยวยายผมคือเก่าล่ะครับ ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
ก๋วยเตี๋ยวยายผมนี่หมดฮอดน้ำ
อืมนัวลืมผัวเค็มลืมเมีย เอาแนวกินสิแซ่บก็แปรเค็มเนาะ เมียสิดีก็แปรหีเขี้ยวเพิ่นว่า <laughs> เออ <laughs>